ຈະເລີນພອນ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈ ຝາກກົດໄລ ກົດ Subscribe ກົດກະດິ່ງໃຫ້ແດ່ເດີ້.
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เอวะเมสุตังเอกังสามยังภควาราชาคเหวิหารันติ เวรุวันเน กะรันทักกนิวาเปเตโขปนะสามเยเอโกสารภูตะเทโร นามะเอกัสสมิงนิโคทะมุเรสวติตีณบัดนี้อาตมาภาพ จะได้รับหน้าที่แทนพระคุณสารภูเถระสืบต่อไปยังมีเนื้อในใจความว่า เอกัสสมิงสามเยในสมัยหนึ่งสัทธาอันว่าพระบรมศาสดาได้ประทับอยู่ ในพระเวรุวันมหาวิหาร อันพระเจ้าพิมพิสารสร้างถวายใกล้เมืองกรุงราชคฤห์ในครั้งนั้น เอโกเถโรยังมีพระเถระรูปหนึ่งชื่อว่าสารภูโต นามชื่อว่าสารภูเถระเจ้ามีความยินดีในวิถีแห่งราวป่า จึงได้ตัดทูลพระบรมศาสดาไปอยู่ในราวป่าใกล้หมู่บ้านประจันทคาม แล้วพระคุณเจ้าก็ไปอาศัยอยู่ณต้นไทร ใหญ่ต้นหนึ่งเจริญสมณธรรมตามสบายก็มีนักการะครั้งนั้นเด ตถากะเรในการระครั้งนั้นยังมีนายพรานคนหนึ่งเป็นคนอนาถาฆ่าแต่เนื้อแต่ปลามาค้าขายเลี้ยงบุตรตาและภรรยาเป็นกิจการเอกติวสังคันอยู่มาณวันหนึ่งเขาถืออาวุธเครื่องประหัตประหาร จากบ้านคามนาการเข้าสู่ราวป่าครั้งนั้นมาถึงต้นไทรใหญ่ ต้นหนึ่งก็ได้เห็นพระเถระผู้รูปงามและผ่องใสจึงมีใจอันชื่นบานได้วางเสียซึ่งอาวุธเครื่องประหัตประหารแล้วจึงคลานเข้าไปกราบพระเถระเจ้าและมี วาจากล่าวถามไปว่า มาแต่ใส่มาแต่ใดน้อผู้ขาทุกวันมาบ่เห็นหูผมเที่ยวมาทุกมือไทยกวางกวางเย็น บ่เคยเห็นหน้าพระคุณมาดอกจากเทียนิมนต์ไขบอกแจ้งมาแต่แต่ใส โอ้ยมาแต่ใสน้อพระคุณเจ้า โอ้ยคุณโยมเอ้ยพ่อออกเอ้ยอาตมาพี่มาจากพูนมาจากพุ่นเมืองใหญ่ราชคฤห์จากวิหารเวรุวันบอนพระโคเน่ายัง เดี๋ยวนี้หวังธุดงค์ดันจึงเดินเดี่ยวดันดุงสันดอกมุ่งแต่ความวิเวกขอประสงค์พ่อบอนสบาย จึงได้ย้ายหาบอนมันสงบ มาประสบใส่งามคิดว่าพ่ออาศัยสนรุกขมูลใส่ตนสถานควรถึกส่วนปราศจากสิ่งรบกวนคิดว่าพ่ออยู่ใดอาศัยส่วนโฮมเงาสันดอกพ่อออกเอ้ย พ่อออกดีไปจังใดมาจังใดนอ คือจังไพ่ถงเปธนุสอนหอยบาจักว่ามีดแด่ผ้าสิ่งเหี่ยวเครื่องประหารสิไปจังใดสิมาจังใดล่ะพ่อออก โอ้ยข้าแต่พระคุณเจ้าข้าน้อยคนจนให้อนาถาอึดอยากนี่เดียวหาแต่ปลาราแต่เนื้อมาเลี้ยงลูกเมียผู้ขามาราเนื้อในป่าเป็นประจำ พระคุณมากก็ดีละให้นั่งค่อยจากข้าวบาง สิไปหาเนื้อสมันย่าง ต่างว่าเป็นของฝากอย่าเฝ้าไปจากนี่ค่อยถ่าสัวประเดี๋ยวขอรับ ข้าน้อยเห็นพระเถระแล้วก็ดีใจหลายข้าน้อยอยากเป็นมิตร โอ้ยเดี๋ยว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 ก่อนพ่อออกอาตมาบ่จันเหนือขอบใจเด้อที่หวังดีและเป็นห่วง อย่าไปเบียดเบียนเขาทอ โอ้ยข้าน้อยบ่ได้เบียดบ่ได้เบียนไผละเด้ครับหมู่เขาก็ไปพ่อหมู่ สัตว์ในป่านี่บ่มีเจ้าของ แม่นไผยิ่งกระไดเป็นสิทธิ์ของคนผู้นั้นบ่ว่ากันดอกอย่าไปถือการเบียดเบียนหมู่ อย่าไปถือว่าเป็นการเบียดเบียนหมู่เขาเลยกันเองทั้งนั้นหมู่พานน้ำกันอันนี้ ฟังก่อนฟังก่อนพ่อออกเอ้ยคือว่ามันบ่เป็นจังซาน ที่ว่าอย่าไปเบียดอย่าไปเบียนเขานั่น หมายถึงสัตว์ต่างๆนานาในป่าบ่ได้หมายถึงหมู่นายพรานที่มานํกันกับเจ้าสันดอกห้อยแม่นสะบอกขอหน่อยห้อยจักสันเว้ากันคนละอย่างสันตัวนี่โอ้ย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 เอาอย่าว่าจังสันตกขอรับสัตว์เหล่านี้มันเกิดมาเป็นอาหารของคน แล้วก็เรื่องนั่น มันเป็นเรื่องธรรมดาดอกขอรับ อย่าไปคิดหลาย มันกินบ่แซ่บท่านบ่ได้ฆ่าเองดอกครับผมสิจัดการให้เอง ฉันบ่เกี่ยวว่าฆ่าเองหรือบ่ฆ่าเองแต่หากคิดสงสารชีวิตของสัตว์ทั้งหลายเหล่านี้ ขอถามพ่อออกแหน่ว่าเดี๋ยวนี้พ่อออกนี่มีเมียละบ่ โอ้ยก็ มีเมียแล้วล่ะครับมีลูกฮอดสองคนพุ่นเด้ครับ โอ้ยพ่อออกเอ้ยสัตว์ต่างๆมันก็มีลูกมีเมียมีลูกมีผัวมีลูกมีเต้าคือคนเฮานี่นะ กินอาหารเป็นสืบพันธุ์เป็นสุขเป็นทุกข์เป็น ยามเจ็บยามปวดมันก็ฮ้องครวญครางเป็นยามมีภัยมันก็รีบหลีกหนีไปเป็น พวกมันเคยยืนให้เจ้า ประหารมันโดยตรงสันบ่ บ่แล้วบ่แล้วขะน้อย โตใดมันเห็นผมก่อนมันก็รีบหนีไปก่อนโดยเร็วแต่ว่าผม โตใดมันบ่เห็นผมว่ามันยืนให้ผมประหารนั่นล่ะครับ นั่นล่ะนั่นล่ะคือการรักษาชีวิตหวงแหนชีวิตของตนเองสัตว์ทั้งหลายในโลกนี้อันถูกสมมุติให้มีชื่อเอิ้นไปตามภาษาของแต่ละท้องถิ่นโดยมีชื่อเอิ้นว่าหมูหมาเป็ดไก่ช้างม้างัวควายรวมทั้งคนเฮาด้วย ทั้งหมดนี้เอิ้นว่าสัตว์โลกสัตว์ ร่วมโลก ต่างก็มีภาษาพูดภาษาเว้าของไผของมันซั่นเด้ พวกเฮาบ่ฮู้ว่าเขาพูดเรื่องใดบ่ฮู้ว่าเขาเว้าเรื่องใดแต่พวกของเขาหากเข้าใจกันได้ ก็คือคนเฮานั่นล่ะพวกซุมเฮา คนนี้ ก็บ่แม่นสิเว้าแต่ภาษาเดียวกันทั้งหมดแต่อย่างใดก็เว้าไปตามภาษาเผ่าพันธุ์ของมนุษย์ของตัวเองฝรั่งก็พูดภาษาฝรั่งแก้วก็พูดภาษาแก้วเขมรก็พูดภาษาเขมรสรุปว่าถึงจะพูดคนละภาษาก็ตามแต่อันความรู้สึกนึกคิดนั้นบ่ต่างกันมากนัก เฮาคิดแบบไหนเขาก็คิดไปแบบนั้นที่เว้ามานี้พอออกเข้าใจแน่บ่โอ้ยพระคุณเจ้าครับเว้ามาก็มีเหตุมีผลผมฟังแล้วก็น่าเลื่อมใสสั่นล่ะครับ ผมสงสารหมู่สัตว์ทั้งหลายเหลือเกินแล้วต่อไปพระคุณเจ้าสิให้กับผมปฏิบัติแบบใดก็ให้พระคุณเจ้าจงโปรดแนะนำผมบ้างเถิดท่านผู้เจริญ เอาคันว่าจังสั่นกับฟังเด้ออาตมาสิบอกสิเว้าสู่ฟัง เมื่อนั้น มหาเถระเจ้า สารผู้เห็น สวมเปียดสัตว์ซ้ำเสือสิกุนเกลือว่าหอมได้ ดีน้อม ความทุกข์ของโลกไตอยากเป็นเดืองธรรมดาชีวิตเฮาคือดังจันทร์ทั่วเที่ยวต้องประโยมยังฟ้า จางว่าเมียงเมียงมุม โยกันทนลาลูกจีบมาคำใส่สองแจ้งว่าทั้งลาลูกคน คำเนืองเกือนคอยว่าแหมเมื่อตาลังเสียมจังว่าหลายวันคืนได้คืนส่วนเสียเศร้า อันนี้สารได้ด้วยว่าดอมเฮาเจ้าเลียตานนับแต่มือสีเศร้าบ่ใส่แจ้งเจ้าดังเดือนนะชีวิตเฮาเป็นดังน้ำมาที่ทอกลงชาย ลังเถื่อคือมังสังละมูกาลิมเลียนน้ำ ลังเถื่อคือคู่คากังสวนสุมญาตบาลังเถื่อคือดังน้ำหมอกข้างว่ายังย่อยยอดต้อง น้ำกวนเฮาคือฝืนฟ้า ว่าท้อตำตามภาษาทั้งโกกยาวทั้งปลายอมส่วนสีลงลายแล้ว ล้างพองคือคนเกิน กว่าตาพานพ่อครึ่ง นับแต่มือสีคอย บ่คอยขึ้นว่าดังล้าง น้ำแม่แต่จิตเจตังมโนมาตว่ากวางตัวก็หากวันคืนคิดว่าเขื่อนคายว่าไหลเดือง มันหนักอาเดจังแท้ทรมานจอจูนนี้สงสารบ่พ้นได้วนเกี่ยวอยู่บ่เศร้า มาทีละเจ้าจึงก้อยก้าวตามคำขานดอมนายพานทะเลงจะบอกประเด็นในเย็นหัว คอยฟังหูสันสิจะไขสอนตามคำสอนพุทธ ศาสนาเอกเข้าพระโคเจ้าได้สั่งสอน นามว่าชีวิตสัตว์เดือดร้อนถากเบียดนอเบียนกันทั้งสวรรค์บ่ยินพูบก็แต่เวียนบ่มีแล้ว จังยุมพานนี่แล้วแสวงพยางบวงศาสตร์ทั้งปวงมีลูกเต้าว่าพงพองเพื่อนสาย เขาได้เวียโยกใหญ่ว่าพ้อยพรากว่ากันนี้แสนสุขเกียวว่าคือคนบาดปากพ้อยเจ้าลานาง เนี่ยกันไปค่อนข้าง จิตใจเมืองพยาบาทความเมื่อขาดผูกไว้ว่าในหันสวงบ่เห็น เว้นยอมบริกเว้น สนองตอบหลอกคน ถามเอิ้นว่ากรรม นำสนองบ่อาจสุขสบายไหล อาตามหาก็เตือนไว้ให้โยมเสาทำบาปเลิกเที่ยวไฟละเนื้อแต่วันนี้อย่ากระทำจังสิสำลันสร้างให้เดินทางนอเส้นไม่ให้เจ้าถือนอเอาไต สาลานังยึดมันสินสันนาปาการ นามหนึ่งให้เจ้าสงสารนามมวลสัตว์สาทุกประเภทอย่าเสียเบียดเกียนขากูนาด้วยสวยถนอม ข้อที่สองปั๊มพร้อมไม่ทำอยู่กะทำกินเองเนื้ออย่าสิเป็นขโมยลักอันสิ่งกองเขาห้ามน้ำ ข้อที่สามสำรวมไว้ปาวินีอย่าเกินดวงของเปื้อนห่วงเจ้าอย่ายุ่งกำสิโตตอบสนอง ก็ที่เสียอย่าเสียตัวพี่และน้องอย่าลวงหลอกวากไผไผ เด้อโยมไม่เจ้าว่านอจากใคร ให้ซื้อตรงอย่าลวงเลียนนะก็หายาสิกินยังเหล่ากองมึนเมายาฟิน เสียงเสพติดตลอดสิ้นสิทำไม่ มุนกะจวน เพื่อนได้สรุปมวลว่าไผรักษาศีลยอมสิไปถึงสุขสู่สวรรค์เมืองฟ้า สวมบาทมามวนปอมบ่อึดจนเกี่ยวคอดนอดนิพพานพันปนปสินตวนนาปาการ สันได้บอกแก่ท่านว่าพันป่าผู้สนใจ ถ้าอยากไกลความทุกข์ให้คอยทำ ดังจาตาน ก็แต่พานผู้ใจกวงลองวิจารณ์ให้คักแน่คิดที่ลองเบิ่งแม่ ว่าตามคมนะ บอนสาแดงนั่นละนา สาร ทางเอิง นั่นแนว